สวัสดีครับกรุงเทพมหานคร สวัสดีครับกรุงเทพมหานคร ทุกท่านครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ได้มาพบปะพูดคุยปราศัยกับพ่อแม่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร เขาบอกว่าที่นี่เป็นเมืองฟ้า เขาบอกว่าที่นี่เป็นเมืองแห่งทวยเทพ พ่อแม่พี่น้องครับจริงๆแล้วกรุงเทพมหานคร คือเบ้าหลอมที่มีคนต่างทั่วสาธารณทิศเข้ามาแสวงหาโอกาสเข้ามาตั้งรกรากเข้ามาทำมาหากินอยู่ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นคนจีนอพยพอย่างครอบครัวผมไม่ว่าจะเป็นคนที่มาจากอีสานคนที่มาจากภาคเหนือคนที่มาจากภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างประเทศที่เข้ามาตั้งรกรากที่อยู่อาศัยที่นี่ ที่นี่คือเมืองที่มีความหลากหลาย ที่นี่โอบรับคนที่แสวงหาโอกาสในชีวิตต่างๆมากมาย แต่ทุกท่านครับ การที่มีประชาชนจำนวนมากย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ที่นี่ทำให้กรุงเทพเกิดปัญหาสารพัดสารพัน บางคนถึงกับบอกว่าความยุ่งเหยิงวุ่นวายในกรุงเทพแก้ไม่ได้หรอก บางคนถึงกับบอกว่าความยุ่งเหยิงความวุ่นวายในกรุงเทพไม่ต้องไปแก้มันหมดทางเยียวยาแล้ว พ่อแม่พี่น้องครับ ผมยังมีความหวัง ผมยังเชื่อมั่นเหลือเกินว่ากรุงเทพดีกว่านี้ได้กรุงเทพน่าอยู่กว่านี้ได้คนในกรุงเทพมีคุณภาพชีวิต ดีกว่านี้ได้ผมไม่เคยหมดความหวังเรื่องนี้เหมือนกับที่ผมไม่เคยหมดความหวังต่อประเทศไทย และเพื่อจะทำให้ ความหวังของผมเป็นจริง วันที่ 22 พฤษภาคมนี้ มีแต่เบอร์หนึ่งเท่านั้นที่จะทำภารกิจเช่นนี้ได้ ผมขอใช้เวลา หลังจากนี้สัก 20 นาที แบ่งปันให้กับทุกท่าน ว่าทำไมวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ผมจะไปกาสมาชิกสภากรุงเทพจากพรรคก้าวไกลและผมจะไปกาคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรให้เป็นผู้ว่ากรุงเทพ ผมมี3เหตุผลครับ เหตุผลข้อที่1 ผมอยากย้อนเวลากลับไปปีพ.ศ. 2561 บริษัทบริษัทหนึ่งชื่อบริษัท C1 ครับ บริษัท C1 คือผู้ผลิตหนังสือและผู้จำหน่ายหนังสือชั้นนำของประเทศ เราเดินไปที่ห้างสรรพสินค้าก็จะเจอหน้าร้านของบริษัท C1 อยู่มากมายเลย นี่เป็นบริษัทชั้นนำในแวดวงหนังสือนะครับ บริษัทนี้ตั้งแคมเปญออกมาแคมเปญหนึ่งนะครับ ตั้งแคมเปญออกมาแคมเปญหนึ่งว่าต่อไปนี้บริษัท C1 จะรับผู้สูงอายุเข้ามาทำงานเป็นพนักงานขายหนังสือเป็นพนักงานหน้าเคาน์เตอร์ของร้าน C1 ทุกท่านครับ บริษัท C1 ประกาศว่า พนักงาน1ใน3ของบริษัทหรือ800คนจาก 2,400 คน จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า60ปี สังคมไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุสังคมสูงวัย หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า aging society aging society มันหมายถึงอะไรครับมันหมายถึงสังคมที่ประชากร 20% มีอายุมากกว่า 60 ปี แล้วสังคมผู้สูงอายุอย่างประเทศไทยนั้นน่ากลัวกว่าสังคมผู้สูงอายุที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นหรือเกิดขึ้นในยุโรปตะวันตกเพราะผู้สูงอายุในประเทศไทยแก่ก่อนรวย ความหมายก็คือ แก่ตัวไปแล้วแต่ยังเก็บเงินออมได้ไม่เพียงพอที่จะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในบั้นปลายชีวิต ถูกต้องไหมครับ นี่คือปัญหาของผู้สูงอายุในประเทศไทย เมื่อไม่มีรายได้เพียงพอ เก็บเงินออมไม่เพียงพอ ไม่มีอาชีพการงานทำ ผู้สูงอายุ นอนอยู่บ้านเฉยๆ เรี่ยวแรงก็หมดเกิดปัญหาสุขภาพ ไม่ได้ทำงานสมองไม่ได้ใช้งานก็เกิดปัญหาเกี่ยวกับความทรงจำไม่ได้ทำงาน อยู่ที่บ้านก็รู้สึกซึมเศร้าเพราะชีวิตไม่มีความหมาย โครงการนี้ของบริษัท C1 จึงได้รับการตอบรับอย่างกว้างขวาง หน่วยงานภาครัฐเอาโครงการรับผู้สูงอายุของ C1 ที่เข้าไปทำงานในหน้าร้านขายหนังสือไปโฆษณาให้กับบริษัทอื่นในประเทศไทยใช้เต็มไปหมดเลยบอกบริษัทอื่นในประเทศไทยว่าช่วยจ้างผู้สูงอายุเข้าไปทำงานหน่อย เกิดกระแสลูกโซ่ในหมู่บริษัทเอกชนที่พอมีศักยภาพอยู่บ้างให้จ้างผู้สูงอายุ กลายเป็นแคมเปญการจ้างงานที่ไวรัลมากที่ส่งผลสะเทือนมาก โครงการอย่างนี้ดีไหมครับ ทุกท่านครับในปี 2561 C1 เริ่มโครงการนี้มาได้ต้องมีคนผลักดันครับและคนที่ผลักดันก็คือผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ของบริษัท C1 ปี 2561 ผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ของบริษัท C1 ชื่อวิโรจน์ ลักขณาอดิศร วิโรจน์ ลักขณาอดิศร ที่หลายคนไม่รู้จักคือวิโรจน์ที่เป็นนักบริหาร ไม่ใช่อยู่ๆเป็นสสดังข้ามวันข้ามคืนเป็นดาวสภาที่เจิดจรัสไม่ใช่ครับ เขาใช้เวลา 20 กว่าปีหลังจากที่เขาเรียนจบทำงานและไต่เต้าในองค์กรเอกชนจนตำแหน่งสุดท้ายคือระดับผู้อำนวยการของบริษัท C1 ซึ่งเป็นที่น่ายกย่องมากเพราะบริษัท C1 เป็นบริษัทชั้นนำของอุตสาหกรรมหนังสือเพราะบริษัท C1 เป็นบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์มีการบริหารที่มีมาตรฐานเพราะบริษัท C1 ไม่ใช่บริษัทธรรมดาแต่วันที่วิโรจน์ทำงานอยู่บริษัท C1 มียอดขายถึง 3,000 กว่าล้านบาทต่อปี ดังนั้นคนที่เป็นผู้อำนวยการบริษัทเอกชนขนาดนี้ได้ย่อมไม่ธรรมดาย่อมมีฝีไม้ลายมือทางด้านการบริหารแน่นอนและนี่เป็นสิ่งที่หลายคนไม่รู้ ผู้บริหารเอกชนพ่อแม่พี่น้องครับ แตกต่างจากผู้บริหาร ของหน่วยงานรัฐบาลเยอะมากนะครับ แตกต่างกันมากเยอะนะครับผู้บริหารเอกชน ลูกค้าต่อว่า อยู่เฉยไม่ได้ เพราะบริษัทเอกชนมีการแข่งขันกันครับลูกค้าต่อว่าปุ๊บต้องรีบแก้ไขปัญหาต้องรีบตอบสนองความต้องการของลูกค้าเพราะถ้าไม่ตอบสนองความลูกค้าไม่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าลูกค้าเปลี่ยนใจไปใช้บริการไปใช้สินค้าของคู่แข่งยอดขายหาย ยอดขายหายกำไรหดโบนัสไม่มีนะครับยอดขายหายกำไรหดถูกเลิกจ้างนะครับ บริษัทเอกชนมันจึงมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามันจึงมีการเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการแก้ปัญหาตลอดเวลาบริษัทเอกชนจึงพร้อมรับกับความเปลี่ยนแปลงมากกว่ารัฐบาลมากกว่าการทำงานในหน่วยงานของรัฐ วิโรจน์ผ่านมาแล้วผ่านยืนอยู่ตรงนั้นมา20 กว่าปี และนั่นคือเหตุผลข้อแรกที่ทำให้ผมจะเลือกวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเพราะเขาเติบโตไต่เต้าบันไดอาชีพการงานในบริษัทเอกชนจากพนักงานแรกเข้าจนถึงตำแหน่งสุดท้ายเป็นผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรมนุษย์และฝ่ายพัฒนาองค์กรของบริษัทชั้นนำได้ เหตุผลข้อที่2ครับพ่อแม่พี่น้อง เหตุผลข้อที่2ก็คือนอกจากเขาเป็นนักบริหารแล้วเขาเอาคุณสมบัติของนักบริหาร อันได้แก่การมองปัญหาแยกแยะปัญหาจัดการปัญหาอย่างเป็นระบบ เอาเครื่องไม้เครื่องมือการบริหารสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหา การกล้าที่จะตอบสนองกับปัญหาอย่างทันท่วงที มาผนวกกับความแน่วแน่ในอุดมการณ์มาผนวกกับความกล้าหาญมาผนวกกับความที่จะอาสามารับใช้ประชาชนไม่ได้มาเพื่อคอร์รัปชันสร้างตัวเองให้ร่ำรวยขึ้นทำให้วิโรจน์เป็นทั้งนักบริหารและนักอุดมการณ์ในคนคนเดียวกัน เลือกตั้งครั้งนี้พ่อแม่พี่น้องกำลังถูกทำให้สับสน ถูกตั้งคำถามที่ผิดว่าต้องเลือกระหว่างนักบริหารกับนักอุดมการณ์ผมบอกว่าไม่ต้องที่เบอร์หนึ่งที่เบอร์หนึ่งนักบริหารและนักอุดมการณ์อยู่ในคนคนเดียวกัน ทุกท่านครับผลงานในสภาผู้แทนราษฎรของวิโรจน์พิสูจน์ตัวเขาเองแล้ว ก่อนที่วิโรจน์ออกมา3 ปีที่เขาทำหน้าที่ผู้แทนประชาชนอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเขากลายเป็นหนึ่งในสสที่ได้รับการรักใคร่จากประชาชนมากที่สุดเขากลายเป็นดาวสภา จากการแต่งตั้งจากการ ให้ของสื่อมวลชนสำนักต่างๆมากมาย การที่คุณวิโรจน์ไปถึงจุดนั้นได้ไม่ใช่วาทศิลป์ครับแน่นอนวาทศิลป์ของวิโรจน์เป็นส่วนหนึ่งและเป็นจุดเด่นของเขาแต่ไม่ใช่ แต่สิ่งที่ทำให้เขาไปสู่จุดนั้นเพราะเขามีความสามารถในการจับประเด็นในการแยกแยะปัญหา เขามีความสามารถในการนำเสนอเรื่องที่ยากให้กับประชาชนเข้าใจได้ง่ายๆเขามีปัญหาเขาเป็นเพราะเขากล้าที่จะต่อสู้กับความไม่เป็นธรรม ผมย้อนหลังกลับไป2 ปี การอภิปรายที่ทำให้วิโรจน์โดดเด่นขึ้นมาในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็คือการเปิดโปง I.O. ของกองทัพ ใครจำได้บ้างครับ เมื่อวิโรจน์ ลักขณาอดิศรอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรวันนั้นเป็นครั้งแรกที่มีการพูดถึง I.O. อย่างเป็นระบบในสภาผู้แทนราษฎร I.O. คืออะไร I.O. คือ account ผีคือบัญชีรายชื่อผีที่อยู่ใน Twitter ที่อยู่ใน LINE ที่อยู่ใน Facebook ทำอะไร ทำหน้าที่ด้อยค่าฝ่ายค้านด้อยค่านักสู้เพื่อประชาธิปไตยนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชน ทำอะไรทำหน้าที่ปกป้องรัฐบาลด้วยข้อมูลผิดๆสร้างข้อมูลผิดๆสร้างข่าวสารผิดๆเพื่อมาแสดงให้เห็นว่าคนยังรักรัฐบาลคนยังสนับสนุนรัฐบาลอยู่ สร้างข้อมูลที่ทำให้คนเกลียดชังกัน ทำให้คนรู้สึกเป็น ศัตรูกัน นั่นคือ I.O. และคนที่เปิดโปงรัง I.O. ว่ารัง I.O. นี้ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คนที่ทำงาน Operation I.O. คือกองทัพ แล้วก็ใช้ภาษีจากประชาชน มาทำกระบวนการ I.O. นี้ทำให้คนแตกแยกกันทำให้คนเกลียดชังกัน คนที่ทำให้คนไทยรู้ทัน I.O. คนที่ทำให้คนไทยเท่าทัน I.O. คนที่กล้าอภิปรายเรื่องนี้ในสภาผู้แทนราษฎรโดยไม่เกรงกลัวอำนาจของกองทัพคือวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ทุกท่านครับ2 ปีที่ผ่านมา เกิดการแพร่ระบาดของโควิดขึ้น สภาผู้แทนราษฎรมีสมาชิกสภาฝ่ายค้านมากมาย ที่ออกมาอภิปรายถึงความจำเป็น ในการมีวัคซีน strategy ที่เหมาะสมหรือ กลยุทธ์ในการจัดซื้อจัดหาจัดจ้างวัคซีนที่เหมาะสม และหนึ่งในนั้นก็คือคุณวิโรจน์คุณวิโรจน์เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเป็นแรงผลักดันที่สำคัญในสภาที่บอกรัฐบาลว่าในช่วงต้นกลยุทธ์จัดหาวัคซีนของรัฐบาลช้าเกินไปวัคซีนไม่ได้คุณภาพไม่โปร่งใสไม่มีความหลากหลายคุณวิโรจน์พูดเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณวิโรจน์เป็นคนที่ ยืนยันในเรื่องการต้องหาวัคซีนที่หลากหลาย การต้องเปิดเผยสัญญาจัดซื้อจัดจ้างวัคซีนให้โปร่งใสการที่รัฐบาลจะต้องหาวัคซีนที่ดีที่มีคุณภาพมาฉีดใส่แขนของพี่น้องคนไทยให้เร็วกว่านี้ให้เท่าทันสถานการณ์ วิโรจน์บอกว่าวัคซีนที่ดี ไม่ใช่วัคซีนที่มี วิโรจน์บอกว่าวัคซีนที่ดีคือ mRNA ไปเอามาเร็วๆหน่อย ทุกท่านครับ นี่คือการทำงานของคุณวิโรจน์ในสภาผู้แทนราษฎรตลอดเวลา3 ปีที่ผมรู้จักกับเขา เราไม่เคยคุยกันสักครั้งถึงเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวเราไม่เคยคุยกันสักครั้งถึงเรื่องเกียรติยศตำแหน่งหน้าที่ เจอกับวิโรจน์ครั้งใดคุยแต่เรื่องปัญหาของประชาชนเจอกับวิโรจน์ครั้งใดปรึกษาหารือกันถึงเรื่องอนาคตของประเทศไม่เคยคุยกันถึง ผลประโยชน์ส่วนตัวเลยสักครั้งเดียวตลอด3 ปีที่รู้จักมา ดังนั้นการเป็นนักอุดมการณ์ที่มุ่งมั่นที่แน่วแน่ จึงเป็นคุณสมบัติของคุณวิโรจน์จึงเป็นข้อที่สองที่จะทำให้ผมกากบาทลงคะแนนของผมให้เขา ทุกท่านครับ เราต้องการคนอย่างนี้เพราะอะไรครับ เพื่อนร่วมงานของผมชัยธวัฒน์ ตุลาธนพูดให้ท่านฟังไปแล้ว ว่าทำไมต้องใช้ยาแรง ผมอยากจะเสริมให้ท่านดูและลองคิดตามผมดู หนึ่งในนโยบายของ วิโรจน์ ก็คือการเอางบประมาณมาเพิ่มสวัสดิการให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุ พ่อแม่ที่มีลูกแล้วก็คนพิการ ปัจจุบันผู้สูงอายุเดือนละ600วิโรจน์จะใช้เงินของกรุงเทพเติมให้ top up ให้จาก600กลายเป็น 1,000 เงินเลี้ยงดูบุตรปัจจุบันได้เด็กคนละ600 บาท เฉพาะครอบครัวที่ยากจนวิโรจน์บอกให้ทั่วหน้า ทุกครอบครัวเลยจาก600เพิ่มไปเป็น 1,200 บาท ผู้พิการวันนี้ได้เบี้ยคนพิการ800 บาทต่อเรือนวิโรจน์ตั้งใจจะเอาเงินของกรุงเทพเพิ่มให้กับผู้เบี้ยคนพิการ 1,200 บาทเช่นกัน ทั้งหมดนี่ ทั้ง3สวัสดิการนี้ใช้เงิน 8,000 ล้านบาท ทุกท่านครับ 8,000 ล้านบาทจะหามาจากไหน 8,000 ล้านบาทนี่เกือบ 10% ของงบประมาณต่อปีกรุงเทพมหานครซึ่งมีอยู่ประมาณ 90,000 ล้านบาท 8,000 ล้านบาทเอามาจากไหนถ้าต้องให้สวัสดิการหมดนี่ แน่นอนเวลาเราในฐานะคนที่อาศัยมารับใช้ประชาชนจะนำเสนอนโยบายโดยไม่มีที่มาที่ไปไม่ได้เป็นการกระทำที่ไม่รับผิดชอบ แต่ถ้ากล้าเสนอไปว่ามีที่มาและที่มาก็คือการตัดงบประมาณโครงการที่ไม่จำเป็นต่างๆแล้วท่านคิดว่าจะไปตัดโครงการที่ไม่จำเป็นต่างๆ 8,000 ล้านบาทมาทำสวัสดิการนี้ ท่านต้องชนกับข้าราชการเยอะเท่าไหร่ครับ ท่านต้องชนกับข้าราชการเยอะเท่าไหร่ นี่คือการเมืองของความเป็นจริง ว่างบประมาณโครงการต่างๆที่กรุงเทพมหานครทำอยู่ที่เป็นเบี้ยหัวแตกนี้ถ้าเราตัดมัน เราสามารถสร้างสวัสดิการให้กับกลุ่ม คนกลุ่มเปราะบางต่างๆเหล่านี้ได้ ท่านอยากจะเห็นงบหัวแตกกระจายอยู่อย่างนี้หรืออยากจะเห็นผู้ว่าที่กล้าที่ชนกับหน่วยงานราชการแล้วตัดมันแล้วเอามันมารวมกันสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับผู้คนท่านอยากเห็นแบบไหน พูดเฉยๆทำไม่ได้แน่นอน ท่านต้องการคนที่แน่วแน่และมั่นคง เหมือนกับค่ารถไฟฟ้าค่าโดยสาร ท่านคิดว่าค่ารถไฟฟ้าเนี่ยแพงเกินไปไหม 1 บาทค่ารถไฟฟ้า ลดลง คือ1 บาท กำไรของผู้ที่ได้รับสัมปทาน ลดลง บาทเดียวกัน ลดค่าตั๋ว1 บาทกำไรเขาลดลง1 บาทลดค่าตั๋ว2 บาทกำไรเขาลดลง2 บาท ไปคุยเจรจาเฉยๆลดได้ไหม คุยเจรจาเฉยๆลดได้ไหมมันคือบาทเดียวกันถูกไหม ใช่ไหมครับ เขาจะยอมเสียผลประโยชน์ของเขาง่ายๆเพื่อพวกท่านเหรอครับ ดังนั้นผู้ว่ากรุงเทพมันจะต้องมีจิตใจที่รักความเป็นธรรมจิตใจที่พร้อมจะปกป้อง ผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ และคุณเห็นได้จากวิโรจน์ทำไมเวลาวิโรจน์ไปที่ไหนถึงขึงขังหน้าตาเป็นยักษ์ตลอดเวลา ทำไมครับ เพราะเขาเป็นนักแสดงอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ คนที่สามารถเจ็บปวดโกรธขนาดนั้นได้เพราะว่าเขาเข้าใจหัวใจเขาเข้าใจความลำบากของคนที่ทุกข์ยาก และเขาโกรธแค้นแทนคนที่ถูกกดขี่เขาโกรธแค้นแทนคนที่ถูกกระทำ เขาถึงเจ็บปวด ถ้าคุณไม่เจ็บปวดขนาดนี้ คุณไม่โกรธขนาดนี้หรอกครับ ใช่ไหมครับ ถ้าคุณไม่เห็นอกเห็นใจคนอื่นถ้าคุณไม่เข้าใจความเจ็บปวดของคนอื่นขนาดนี้คุณจะไม่โมโหขนาดนี้แน่ๆมีแต่ไว้ใจคนที่เข้าอกเข้าใจ ผู้คนที่เจ็บปวดอย่างนี้ได้เท่านั้นเราถึงจะเอาพลังนั้นมันนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงได้จริง และนั่นคือเหตุผลข้อที่2ที่ผมจะเลือกวิโรจน์ในวันที่22นี้ ทุกท่านครับเหตุผลสุดท้ายทำไมต้องเลือกวิโรจน์และสมาชิกสภา กรุงเทพจากพรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกลครับคือพรรคที่เกิดจาก การยุบพรรคอนาคตใหม่ ผู้คนที่ยังศรัทธาอุดมการณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ยังศรัทธาอุดมการณ์ เจ้าหน้าที่พรรคสมาชิกพรรคที่ยังศรัทธาอุดมการณ์ก็รวมกันสร้างพรรคก้าวไกลขึ้นมา พ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้จากการยุบพรรค มาจนถึงวันนี้ ผ่านมาได้2 ปีกว่าแล้ว แล้วแกนนำพรรคปัจจุบันสมาชิกพรรคปัจจุบันสสพรรคปัจจุบันก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าไม่มีธนาธรว่าไม่มีปิยบุตรพรรคก็ยังเดินไปข้างหน้าได้อย่างกล้าหาญ 2 ปีที่ผ่านมาพรรคก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นพรรคที่ยืนเคียงข้างประชาชนจริงๆเห็นได้จาก พรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่มีสสและผู้ปฏิบัติการพรรคโดนคดีความมั่นคงเยอะที่สุดเลย โดนคดี112เยอะที่สุดเลย ทุกท่านครับ และสิ่งที่ทำให้พรรค ก้าวไกลได้รับศรัทธาของผมก็คือพรรคก้าวไกลต้องการแก้ปัญหาเชิงประเด็นไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมปัญหาด้านการศึกษาปัญหาด้านเศรษฐกิจปากท้องแต่ขณะเดียวกันก็ตระหนักว่าประเทศไทยตอนนี้แก้ปัญหาเชิงประเด็นอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้เพราะโครงสร้างอำนาจมันไม่เอื้อให้เกิดการแก้ไขปัญหาเชิงประเด็นจึงต้องแก้ปัญหาโครงสร้างอำนาจที่ไม่เป็นธรรมไปพร้อมๆกัน นี่คือพรรคที่ยืนยันเรื่องนี้มาตลอดเวลา ว่าการแก้ไขปัญหาเชิงประเด็นสำคัญต้องทำและทำไปพร้อมๆกับการแก้ไขปัญหาโครงสร้างอำนาจที่ไม่เป็นธรรมขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ ทุกท่านครับพรรคนี้ ก็ยังพิสูจน์ให้เห็นอีกว่า ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาจากภูมิภาคไหนพวกเขาพร้อมยืนหยัดต่อสู้ร่วมกับคนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบสสของพรรคก้าวไกลได้ยืนยันต่อสู้กับพี่น้องที่บางกลอยปกป้องชายหาดร่วมกับพ่อแม่พี่น้องที่จะนะปกป้องภูเขาและป่าไม้ร่วมกับพ่อแม่พี่น้องที่ดงมะไฟหนองบัวลำพูเขาทำให้เห็นมาแล้วว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนต่างจังหวัดไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ถูกกดขี่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ถูกหลงลืมแต่พวกเขาไม่ทอดทิ้งคุณ เขาทำให้เห็นมาแล้วในรอบ2 ปีนี้ และกรุงเทพมหานคร ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากประเทศไทยเลย เพราะรูปแบบโครงสร้างการบริหารระบบราชการ ถูกก๊อปปี้มาประเทศไทยเป็นยังไงกรุงเทพมหานครก็เป็นอย่างนั้น ดังนั้นคำตอบมันจึงเป็นคำตอบเดียวกันว่าคุณต้องการคนที่เข้าไปแก้ไขปัญหาเชิงประเด็นพร้อมๆกับคนที่ตระหนัก ว่าต้องจัดการโครงสร้าง อำนาจที่ไม่เป็นธรรมไปพร้อมๆกันเท่านั้นถึงจะทำให้กรุงเทพมหานครไปต่อได้ ถึงจะทำให้ประเทศไทยไปต่อได้ ปัญหาเชิงประเด็นอย่างเดียวพาประเทศไทยไปไม่ได้ ทุกท่านครับ นี่คือ3เหตุผล ว่าทำไม ผมจะเลือกวิโรจน์ ลักขณาอดิศร พรรคก้าวไกลได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นพรรคที่ต่อสู้เพื่อประชาชนและเป็นพรรคที่ไม่ได้ใช้เงินในการสร้างพรรค ไม่ได้ใช้เงินซื้อ หัวคะแนน ถามผู้สมัครสกก็ได้นะครับได้เงินเป็นกอบเป็นกำหรือเปล่า ไม่ได้มีเงินเป็นกอบเป็นกำให้สกใช้ไปหาเสียงไม่ได้มีเงินเป็นกอบเป็นกำไปซื้อเสียง แต่สร้างพรรคด้วยความศรัทธาจากประชาชน นี่คือพรรคที่เราอยากสร้าง แล้วท่านจะไม่สนับสนุนพวกเขาเหรอครับ พรรคที่ต่อสู้เพื่อประชาชนอย่างนี้ท่านไม่อยากให้มีในประเทศไทยเหรอครับ และการสนับสนุนที่ดีที่สุดคือกาคะแนนให้เขาครับ ให้เขามีกำลังใจต่อสู้เพื่อทุกท่าน พรรคต่อสู้เพื่อประชาชนประชาชนสนับสนุนพรรค พรรคต่อสู้เพื่อประชาชนประชาชนสนับสนุนพรรค ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องครับ สนับสนุนพรรคก้าวไกลในทุกการเลือกตั้ง เพื่อยืนยันว่าพรรคอย่างนี้พรรคที่ยืนยันเพื่อผู้ถูกกดขี่พรรคที่ยืนยันต่อสู้กับความไม่เป็นธรรม ต้องมีอยู่จำเป็นต้องมีอยู่ในสังคมไทย 22 พฤษภาคมนี้ผมจะเลือก วิโรจน์ ลักขณาอดิศรและสมาชิกสภากรุงเทพจากพรรคก้าวไกลด้วย3เหตุผลข้อที่1ก็คือวิโรจน์เป็นนักบริหารที่พิสูจน์ฝีมือกันมาแล้ว ข้อที่2ก็คือวิโรจน์เป็นนักอุดมการณ์ที่พิสูจน์ฝีมือกันมาแล้วและข้อที่3ก็คือพรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่ต่อสู้เพื่อคนส่วนใหญ่ของประเทศและผมจะสนับสนุนพรรคก้าวไกล 22 พฤษภาคมนี้ไป ลงคะแนน อย่างพร้อมเพรียงกัน กาสส ขอโทษครับกาสก จากพรรคก้าวไกลในทุกเขตกาวิโรจน์ให้เป็นผู้ว่ากรุงเทพคนต่อไปครับ แล้วใครมีเพื่อนอยู่พัทยาอย่าลืมโทรบอกให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมโทรบอกให้เรื่องคณะก้าวหน้าที่พัทยาด้วยนะครับ ขอบคุณครับประชาชนจงเจริญครับสวัสดีครับ